นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ลองล้างหน้าด้วย Bio-essence Bio Energy Complex Bio Gold 24K Gold บวก Rose นะคะ Rose Gold Gel Cleanser ตัวนี้นะคะ คือใช้แล้วแบบหน้านุ่มมากนะคะ คือแบบทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะนี้เลย ลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ Bio-essence Bio Gold นะคะ หลอดนี้ขนาด 100 กรัมนะคะ สนใจก็จิ้มลิงก์สั่งซื้อไปลองใช้กันดูนะคะ นี่ ช่วยให้แต่งหน้าติดง่ายขึ้นด้วยนะคะ คือล้างหน้าสะอาดแล้วก็แบบผิวดูนุ่มขึ้นด้วย ลองซื้อมาใช้กันดูค่ะ